เมื่อเข้าสู่เดือนมกราคมก็เท่ากับว่าพรีเมียร์ลีกเตะกันมาครึ่งซีซั่นเน้นๆแล้วครับ มีนักเตะมากมายที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น และมีหลายคนที่เด่นจนเซอร์ไพรส์ว่า เฮ้ย มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วัดผลงานครึ่งซีซั่นพรีเมียร์นักเตะคนไหนฟอร์มเด่นบ้างพรีเมียร์ลีกคือลีกที่การแข่งขันสูงที่สุดในโลกครับ ทีมเล็กทีมใหญ่ใส่กันเต็มที่ในสนาม มีนักเตะมากมายที่ตบเท้าแจ้งเกิดที่นี่ และโดยเฉพาะในครึ่งซีซั่น 2023-2024 นี้ที่มีนักเตะมากมายเหมือนกันครับที่ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อ บางคนเนี่ยเป็นที่รู้จักแต่อยู่ๆก็เก่งแบบก้าวกระโดด หรือบางคนที่เพิ่งย้ายมาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียง แต่ก็โชว์ฟอร์มได้โดนใจพวกเรา ดังนั้นเนี่ยในลิสต์นี้จะไม่มีนักเตะอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือเออร์ลิงฮาแลนด์ที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเก่งอยู่แล้ว ซึ่งจะมีใครบ้างไปดูกันครับ เริ่มต้นกันที่ดาวรุ่งกำลังแรงอย่างเชเรมี่โดกูพูดได้เลยว่าก่อนมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แทบไม่มีใครรู้จักเขาเล่นอยู่กับแบรนด์ในฝรั่งเศสครับแทบไม่มีผลงานอะไรจับต้องได้ แต่แมวมองและทีมข้อมูลของแมนซิตี้บอกกลับไปว่าไอ้หนูเนี่ยต้องเอานะ เพราะมันแรงซะเหลือเกิน สปีดที่หยุดแทบไม่อยู่ เหมือนจรวดทางเรียบความว่องไวคล่องแคล่วที่เกินเด็ก นี่คือเพชรเม็ดงามที่หากได้รับการเจียระไนที่ถูกต้องจากเป๊ปก็พร้อมที่จะส่องประกายแวววาวกลายเป็นปีกที่ฉีกกระชากแนวรับคู่แข่งเป็นชิ้นๆได้เลยครับซึ่งเราได้เห็นศักยภาพของเขากันแล้ว ลงเป็นตัวจริงในลีก 9 นัด และทุกรายการ 17 นัด ยิงได้ 3 ประตู นี่คือนักเตะที่น่าจับตามองอย่างมากครับในครึ่งฤดูกาลหลัง คนต่อมาครับที่ได้รับคำชื่นชมจากสื่อค่อนข้างมาก คือเจมส์ แมดิสันเขาเพิ่งย้ายจากเลสเตอร์มาอยู่กับสเปอร์ในซีซั่นนี้ครับด้วยราคาที่ไม่ได้แพงมากมายแค่ 40 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,754 ล้านบาทเท่านั้นครับและเขาก็ไม่ใช่หน้าใหม่ในพรีเมียร์ลีกแต่เดิมทีเขาถูกวิจารณ์ว่าเป็นนักเตะที่สไตล์การเล่นตกยุคไปแล้ว เขาเป็นเหมือน playmaker ตำแหน่งเบอร์ 10 ในฟุตบอลยุคคลาสสิกคือยืนอยู่หลังกองหน้า รับบอลจ่ายคมๆทำเกมสวยๆหรือไม่ก็เติมมายิงจากแถว 2 ซึ่งไม่เป็นที่นิยมแล้วครับในตอนนี้ แต่เขาเนี่ยกลับฟอร์มพุ่งกระฉูดขึ้นมาโดยการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น รวมถึงการแนะนำจากแองปอสเตโกกูทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวทำเกมที่เข้ากับยุคสมัย เขาขยันวิ่งมากขึ้น ไล่บอลได้ และยังทำเกมได้เฉียบคมเหมือนเดิม ไม่ต้องยืนหลังแนวรุกเสมอไป แต่ก็แทงบอลคมๆขึ้นไปได้ มันดีถึงขั้นที่เขาเนี่ยได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมทำให้ฟอร์มของสเปอร์เนี่ยแรงขึ้นมาในช่วงต้นซีซั่นอาจจะ down ไปนิดหน่อยหลังบาดเจ็บ แต่ก็ยังนับว่าอยู่ในมาตรฐานครับ อีกคนที่เรายกให้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเด็ดของลิเวอร์พูลที่เราทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขาเก่ง เขาเป็นแบ็คแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกแต่ถ้ายังจำฟอร์มของเขาเมื่อซีซั่นที่แล้วได้เนี่ยคือรั่วกระจาย เติมบุกแล้วลงไม่ทัน เกมรับก็ไม่ได้เรื่อง คู่แข่งบุกมาทางนั้นแทบจะผ่านตลอด แต่ในซีซั่นนี้คล็อปปรับให้เขาเล่นแบบ invert fullback ตอนเติมขึ้นมาเขาหุบเข้ามาเป็นกลางตัวรับในบางจังหวะ หรือบุกขึ้นมาจากกึ่งกลางสนาม มีจังหวะได้ยิงไกลหรือได้จ่ายบอลสวยๆแต่การเล่นแบบแบ็คที่เติมขึ้นไปเปิดบอลก็ยังมีความจริงเล่นแบบนี้เขาต้องใช้พลังงานมากกว่าเดิมแต่เทนก็ทำได้อย่างไร้ที่ติจริงๆต่อกันที่หนึ่งในกองหน้าฟอร์มแรงครับอย่างออยลี่วัตกินฟอร์มของเขาแรงขึ้นมาพร้อมๆกับฟอร์มของแอสตันวิลล่าต้นสังกัดทีมที่ขึ้นมาอยู่บนหัวตารางได้อย่างสุดเซอร์ไพรส์จากการทำทีมของอูไนเอเมรี่เขาใช้งานวัตกินได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยความขยันของเขาทำให้เขาเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าในระบบของเอเมรี่ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับด้วยผลงาน9ประตูในพรีเมียร์ลีกนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมในอันดับดาวซัลโวแล้วแต่ยังมีตัวเลข8แอสซิสต์อีกซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาสำหรับตำแหน่งหน้าเป้าแน่นอนครับเท่ากับว่าเขามีส่วนร่วมกับ17ประตูของวิลล่าในลีกนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ฟอร์มดีสุดๆคนหนึ่งในลีกซีซั่นนี้เลยเลยครับอีกหนึ่งกองหน้าที่แรงขึ้นมาเหมือนกันครับคือจาร์ลอตโบเวนกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมของเดวิดมอยตอนนี้เนี่ยผลงานก็ไม่ธรรมดาขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปได้แม้แต่ top four ก็ยังไม่ไกลเกินเอื้อมคนหนึ่งที่เป็นตัวจบให้กับทีมในฤดูกาลนี้ก็คือโบเว่นครับเขาทำฟอร์มไต่ระดับมาจากซีซั่นที่แล้วค่าเฉลี่ยในการหาโอกาสยิงของเขามากถึง 2.5 ครั้งต่อเกมและเขาเปลี่ยนมันเป็นประตูได้ถึง 11 ประตูเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วมีการเคลื่อนที่ที่หาช่องได้ดีและไปกับฟุตบอลแบบ direct ของเดวิดมอยได้อย่างดีด้วยฟอร์มของเขาเนี่ยทำให้เขานั้นนะครับกลายเป็นที่จับตามองของบรรดาทีมใหญ่และในครึ่งซีซั่นหลังเขาน่าจะยังระเบิดฟอร์มได้อีกครับนอกจากโบเว่นกับวัตกินแล้วนะครับคนที่ขึ้นมาในอันดับดาวซัลโวแบบน่าประหลาดใจคือวางฮีชานกองหน้าชาวเกาหลีใต้ของวูฟแฮมตันเขายิงไปแล้วถึง10ประตูในลีกตามหลังรุ่นพี่และอดีตดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอย่างซอนฮึงมินแค่ไม่กี่ประตูเท่านั้นเขาไม่ใช่หน้าใหม่สำหรับพรีเมียร์ลีกนี่คือซีซั่นที่4ของเขาเลยครับแต่ที่ผ่านมาก็ยิงมากที่สุดแค่5ประตูเท่านั้นแต่นี่คือ10ประตูจาก20นัดอย่างน่าเหลือเชื่อเหมือนอยู่ๆทุกอย่างก็ลงล็อกเขาได้รับการสนับสนุนจากทีมและกลายเป็นเป้าจับตามองของบรรดาทีมใหญ่แต่จากที่อยู่ๆเขาก็โหดขึ้นมาทำให้ยังต้องรอดูว่าในครึ่งซีซั่นหลังนี้เนี่ยเขาจะยืนระยะต่อไปได้หรือเปล่าแต่กองหน้าอีกคนครับที่อยู่ๆก็แรงแบบงงๆคือโดมินิกโซลันกี้หัวหอกจากบอร์นมัธเขาคืออดีตนักเตะที่คล็อปเนี่ยมองเอาไว้ว่ามีแววเขาไปอยู่กับลิเวอร์พูล1ซีซั่นแต่น่าเสียดายครับที่เขาโชว์ฟอร์มไม่ออกและถูกมองว่าไม่ดีพอในเวลานั้นทีมขายเขาให้กับบอร์นมัธเขาทำได้แค่มุ่งมั่นกับที่นี่ต่อไปในเส้นทางการค้าแข้งเขาเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าในแบบตัวเป้ายุคใหม่เป็นตัวที่ไล่บอลได้ยืนค้ำได้ลงต่ำมาช่วยเก็บบอลได้มีความขยันเป็นอาวุธเพียงแต่ทักษะที่มีก็ไม่ใช่ขั้นยอดเยี่ยมเท่าไหร่ประตูที่เขาทำได้ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้นะครับไม่มีซีซั่นไหนที่เขายิงในพรีเมียร์ลีกได้ถึง10ลูกเลยมากที่สุดก็แค่6ประตูแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาหาโอกาสยิงได้เยอะมากทำให้เขาเนี่ยกดไปแล้ว12ประตูทั้งที่เตะมาแค่ครึ่งฤดูกาลนี่มันเหลือจะเชื่อจริงๆอีกหนึ่งคนที่แฟนเชลซีเนี่ยน่าจะเห็นตรงกันนะครับว่าเขาคือแข้งที่ฟอร์มแรงที่สุดของทีมในเวลานี้นั่นคือโคพาเมอร์ดาวรุ่งที่ไปดึงตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าตอนนี้สิงห์บลูจะฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเกาะอยู่แค่กลางตารางแต่พาเมอร์เนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นกองกลางที่น่าจับตามองอย่างยิ่งซีซั่นก่อนเขายังเป็นนักเตะตัวสำรองของทีมแมนซิตี้อยู่เลยแน่นอนครับทุกคนรู้ว่าเขาเก่งเขามีแววแต่ก็ไม่คิดว่าการย้ายทีมมาปุ๊บโดนส่งเป็นตัวจริงจะไร้ซึ่งความกดดันและกระชากแนวรับคู่แข่งขาดได้เร็วขนาดนี้ผลงาน8ประตูกับอีก4แอสซิสต์คือเครื่องการันตีผลงานไม่ใช่แค่นั้นครับยังมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลที่สำเร็จสูงถึง 75%นั่นทำให้เขาแทบจะเป็นคนแบกเชลซีในตอนนี้ไปแล้วครับ คนต่อมาคือแอนโทนี กอร์ดอน แนวรุกอนาคตไกลของนิวคาสเซิลก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ต่างจากดาวรุ่งทั่วไป ทีมไปดึงเขามาจากเอเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาลงไปทั้งสิ้น 16 นัด ยิงแค่ 1 ประตูเมื่อฤดูกาลก่อน นั่นทำให้เขาดู underrate อย่างมากครับ ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดคือกองหน้าฝั่งซ้าย ตอนนี้เล่นในลีกไปแล้ว 19 นัด กดไป 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์แล้ว แถมได้รางวัล Man of the Match มาแล้ว 2 ครั้งด้วย แถมอายุก็ยังแค่ 22 ปี แต่กลายเป็นตัวหลักของทีมเอ็ดดี้ฮาวไปแล้วครับ แถมยังได้สวมเสื้อเบอร์ 10 นั่นแสดงให้เห็นว่าทีมคาดหวังกับเด็กคนนี้ขนาดไหน ความว่องไวคล่องแคล่ว เลี้ยงบอลติดเท้า แม้เขาจะยังไม่ได้รับโอกาสจากทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มณปัจจุบัน เขาดูดีกว่ามาคัสแรชฟอร์ดในตำแหน่งเดียวกันด้วยซ้ำ มีกระแสเรียกร้องให้แกเรต เซาเกตพิจารณาเรียกเขาติดทีมชาติอีกด้วยครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งนักเตะที่ฟอร์มพุ่งขึ้นมาในตำแหน่งแบ็คขวาครับ นั่นคือเปโดร ปอโล นักเตะที่แทบจะไม่มีอะไรเลย จนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยปล่อยยืมตัวไปหลายที่ฤดูกาลที่แล้วสปอร์ติ้งลิสบอนก็ซื้อตัวเขามาเป็นกรรมสิทธิ์แต่เล่นไปครึ่งซีซั่นก็ปล่อยให้สเปอร์ยืมตัวมา และทำผลงานได้ดี จนสเปอร์เนี่ยตัดสินใจซื้อขาดในราคา 40 ล้านยูโร หรือราวๆ 1,520 ล้านบาท เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับ เขาเล่นเป็น invert fullback ในระบบของปอสเตโกกูได้อย่างไหลลื่น 19 นัดในลีกทำไปแล้ว 6 แอสซิสต์พร้อมกับอัตราการผ่านบอลสำเร็จถึง 80%จนตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยทีมเก่าพร้อมจะกระชากกลับไปเล่นให้ เพื่อแทนไคลวอลเกอร์ที่อายุมากแล้วด้วย ยังอยู่กันที่กรุงลอนดอนครับ แต่เปลี่ยนทีมเป็นอาร์เซนอลกันบ้าง นั่นคือเดแคนไรท์ความจริงก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไรท์เนี่ยเก่ง แต่การย้ายทีมมาเล่นในระบบใหม่ อายุก็ยังน้อย แถมยังแบกค่าตัวระดับ 105 ล้านปอนด์มาอีก คิดเป็นเงินไทยก็มากถึง 4,637 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่เขากลับไม่กดดันในการเล่นให้กับทีมระดับลุ้นแชมป์เลย เขากลายเป็นตัวตัดและตัวขับเคลื่อนให้กับระบบของมิเกลอาร์เตต้าได้ในตัวคนเดียว ตัวเลขประตูเขาอาจจะมีแค่ 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ครับจาก 20 นัด แต่เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จนั้นสูงถึง 91%นี่คือบุคลากรอันทรงคุณค่าที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้แน่ๆ ในแผงกองกลางครับ อีกหนึ่งมิดฟิลด์ตัวรับที่ฟอร์มเด่นสะดุดตาขึ้นมาครับ แม้จะเพิ่งลงสนามให้เห็นกันแค่ 8 นัดในทุกถ้วย นั่นคือเจ้าหนูวัย 18 ปี คอบบี้ไมนูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานการณ์สร้างวีรบุรุษให้กับปีศาจแดงอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาที่นักเตะกองกลางของทีมเนี่ยทยอยเจ็บกันทีละคน 2 คน จนทั้งทีมเนี่ยเหลือให้ใช้กันแค่บรูโน่ เฟอร์นันเดส สกอตต์แม็กโทมิเน่และคอบบี้ไมนูคนนี้ เขาทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่น ทั้งตัดเกม ทั้งจ่ายบอล ทั้งขึ้นเกมเอง กล้าเล่น กล้าชน กล้าลุย จนลืมไปเลยว่านี่คือเด็กอายุ 18 ปี เขาไม่ใช่นักเตะที่ตัวใหญ่นัก แต่มีแรงปะทะที่ดี อ่านเกมได้เยี่ยม ช่วยให้แมนยูแก้ปัญหาในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้ดีทีเดียวครับ ความจริงคนเห็นแววเขาตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่อง และคาดหมายว่าจะได้เล่นตอนเปิดซีซั่นแต่ต้องมาเจ็บหนักพักไปหลายเดือน ช่วงที่เขาหายเจ็บกลับมาก็ได้ลงเล่นพอดี เพราะทีมกำลังขาดคนและบอกเลยว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่คืออนาคตของทีมและวงการฟุตบอลของอังกฤษแน่ๆครับอีกหนึ่งกองกลางตัวตัดเกมครับที่ฟอร์มพุ่งขึ้นมาจนได้ใจแฟนบอลคือเอนโดวาตารุที่ลิเวอร์พูลครับสอยมาจากสตุตการ์ดในราคาแสนถูกเขาแทบจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวในทีมตอนนี้ครับเข้ามาในช่วงท้ายตลาดแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีด้วยราคาไม่แพงแฟนบอลก็ไม่ได้คาดหวังมากเขาเป็นกัปตันทีมม้าขาวและเป็นตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่นตอนมาแรกๆก็ยังนับว่าฟอร์มเงียบๆคือไม่แย่แต่ก็ไม่โดดเด่นต้องการเวลาปรับตัวอยู่พอสมควรทำให้คล็อปไม่ได้ส่งเขาลงเป็นตัวจริงบ่อยนะแต่ในช่วงที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์บาดเจ็บไปทำให้เขาได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งและครั้งนี้เขาไม่ทำให้ผิดหวังตัดเกมได้แบบโคตรดุขยันได้ใจแฟนบอลเล่นแบบมีวินัยสไตล์ญี่ปุ่นล่าสุดก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนธันวาคมไปครองครับอย่างนี้เนี่ยสอบผ่านอย่างยอดเยี่ยมนี่คือนักเตะที่เรามองว่าเล่นได้ดีแบบเซอร์ไพรส์ในช่วงครึ่งซีซั่นแรกอาจจะไม่ตรงใจเพื่อนๆบ้างก็อย่าว่ากันนะครับฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลมีเวลาให้ทำผลงานอาจจะมีใครที่โดดเด่นขึ้นมาเพิ่มอีกก็ได้เรามารอดูกันดีกว่าครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ